สนับสนุนโดยลดง่ายได้หุ่นปัง by Young Solution Body
สวัสดีครับพันโล No Fat EP ใหม่ EP 16 นี้พบกับพิธีกรคนใหม่นะครับ ผมชื่อเนียนจะมารับช่วงต่อนะครับอีก 200 กิโลต่อจากนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ Beat Active by Tech บุรีนะครับ
Beat Active b i t e c บุรีเป็นสถานที่ที่รวบรวมกิจกรรมไว้เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็ก เด็กโตหรือผู้ใหญ่เอาไว้ด้วยกัน แล้วก็มีเครื่องเล่นต่างๆ ที่มีข้อกำหนด และจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยที่คอยดูแลเพื่อความปลอดภัยในการทำกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นสายออกกำลังกาย หรือชอบทำกิจกรรมท้าทาย หรือสายลุยสาย extreme สุดมันเนี่ยก็มีให้ครบทุกอย่าง
ไปพบแขกรับเชิญของเราดีกว่า พี่เข้าใหม่พี่หนาวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้กันอยู่นะครับทางไหนดิทางไหนดิโอเค
ก็ได้นี่ก็ได้
โอเคครับแนะนำตัวหน่อยพี่แนะนำตัวหน่อย
ครับสวัสดีครับเข้าใหม่นะครับผมตอนนี้ก็เป็นพนักงานประจำนะครับอยู่ที่บริษัทบิวอินตกแต่งคอนโดแล้วก็บ้านโครงการครับผม
โอเค
สวัสดีค่ะน้อยหน่าค่ะเป็น HR ค่ะ
วันนี้โอ้โหกิจกรรมเยอะพี่มีอะไรอยากเล่นไหม
กว้างมาก อยากเล่นหลายอย่างนะแต่ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง
แต่ยังเริ่มเล่นไม่ได้หรอกพี่
อ่ะต้องทำอะไรก่อน
ยังไม่ ลงทะเบียน
อ๋อโอเค
<laughs> ลงทะเบียนก่อนดีกว่า
งั้นไปก่อนไปก่อนโอเค
ครับผม สำหรับคนที่มานะอุปกรณ์เยอะเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเพราะเรามีล็อกเกอร์ให้เก็บของด้วยโอเคกดสีเขียว แล้วก็สแกน โอ้ยง่ายเลยนะครับ นี่เห็นไหมแล้วล็อกเกอร์ใหญ่ด้วย ไอชิบะ พี่ก็ใหม่ยืนสองลูกพัน รู้เลยเกมนี้เป็นไง ไปก็ใหม่ พี่ไหนเยอะสุดเลยว่ะ โอ้โหได้เลย ต้องเล่นต่อไหม โอ้ เข้าพอดีเลยเนี่ยโอเค ไม่ก็ง่ายๆอันเนี้ยนี่เกมแรกเอง 4,900ครับเป็นไงครับ เหนื่อย
เป็นไงคะ
ออกกำลังกายขานี่เกมที่2นะเดี๋ยวจะรอดูว่าเป็นยังไงถ้าไม่ได้ตัดออก
หายใจก่อนหายใจก่อนหายใจก่อน
เหนื่อยเกมแรก
ทำไมปากดูจี้ๆนะครับเมื่อกี้
ไม่มีแรงนะ ขาดการออกกำลังกายมานาน
หายใจเข้าลึกหายใจเข้าลึก
ปกติเชียร์อย่างเดียว
คอเดียวกันเนาะ
แรงใจสำคัญกว่าแรงกาย พี่เข้ามา
ใน ใครบอกว่าเล่นไม่เป็น
แอบซุ่มหรือเปล่าเนี่ย
เก็บเสื้อก่อนเก็บเสื้อก่อนเก็บเสื้อก่อน
เก็บเสื้อ
สรุปคะแนนหน่อยค่ะ
สรุปคะแนนนะครับ
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง5,800 แล้วก็
เรามาด้วยกันเรามาด้วยกัน
มาด้วยกันรวมกันเลย
ลงกัน
ของเหนียน 5,400ที่สองนะครับ
ที่สามนะครับ 1,900
1,900โอเค อันนี้ได้ขานะ
ได้ขา
โอเคเดี๋ยวไป
ขอได้ 10นิดๆเลยครับวันนี้
เมื่อกี้แขนแล้วขา
แขนใช่
เดี๋ยวเกมต่อไปเดี๋ยวรู้กันว่า
ไปลุ้นกันดีกว่าจะได้ส่วนไหน
ต่อไปทำอะไรดี
ส่วนไหนใช่ครับไปกัน อันนี้ใส่เองไม่ได้นะ ต้อง safety
เองไม่ได้ใช่ไหม
กลัวไหมครับ
สบายมากครับไม่เลย ไม่ไหวแล้วนี่เกมที่สามไม่ไหวแล้ว อ๋อโอเคไม่ต้องถีบใช่ไหมครับ
ใช่ ระหว่างลงแบบแค่ยันเบาๆก็พอใช่ครับโอเคครับ
ใจเย็นนะ
3 2 1 ไป
Fight!
ใครเร็วสุดชนะ
เป็นไงบ้าง
สนุกครับผม อันเนี้ยรู้สึกว่า สิ่งที่เราต้องไว้ใจเนาะคือต้องไว้ใจ safety ใช่เพราะร่างกายสำหรับคนที่ ไม่เคยออกกำลังกายแบบเนี้ย แน่นอนล้า เพราะฉะนั้นตัวเนี่ยครับจะช่วยเราได้เยอะเลย โอเคส่งต่อ MT หายใจไม่ทันแล้ว
อันนั้นฝ่ายสาระ อย่างเกิดมาจากต้นปาล์มงั้นปีนต้นปาล์มบ่อย ไม่มีสาระเลย <laughs> สบายๆครับ มันเขินๆเลยนะเวลาใส่เนี่ย
เฮ้ยแต่เราตัวใหญ่กว่าภาระร่างกายเราเยอะกว่านะ
ได้ครับเสมอพร้อมกัน
ตื่นเต้นอ่ะ
ก็ใหม่รอด้วย
ตอนนี้ทุกคนมาได้ครึ่งทางแล้วค่ะ
ครึ่งทางเหรอครึ่งทางเหรอ ครึ่งทางครึ่งทาง ครึ่งทาง ไอ้เหี้ย เน้นเหรียญแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ย โคตรเหนื่อยเลย
เป็นไงบ้างครับ
สั่นหมดแล้ว
ตากล้องสะใจ
สะใจเลย ตอนนี้ ขอพักหายใจก่อน ไม่ไหว
สรุปหน่อยค่ะได้ที่หนึ่ง
เอาขาไม่ออกหายใจก่อน หายใจไม่ออกที่หนึ่ง ที่หนึ่ง พี่เข้ามา ที่สองใครวะครับพี่อ๋อง พี่อ๋องพี่อ๋องทีมงานครับพี่อ๋อง ที่สาม แล้วก็พี่หนา เดี๋ยวเราขอพักกันแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวไปสัมภาษณ์สองคนนี้ดีกว่า ไปแล้วครับ ขอบคุณสถานที่ครับ Beat Active เอาใหม่ ขอบคุณสถานที่ครับ Beat Active ไบเทคบุรี และเจอกัน สวัสดี เป็นไงบ้างครับพี่ข้าวใหม่พี่นาชอบกิจกรรมไหนที่สุดเลยตอนนี้ครับ
ชอบฐานที่มันเป็นหน้าผาจำลอง
หน้าผาจำลอง
ใช่เพราะรู้สึกส่วนตัวเป็นคนไม่เคยปีนมาก่อนแล้วรู้สึกว่าตอนแรกเข้าใจว่าเราไม่น่าจะทำได้
โอเค อืม
แต่พอได้ลองแล้วลองเชื่อครูที่เขาสอนว่าเรา มีระบบ safety ที่มันรองรับเราเราก็เชื่อใจเขามากขึ้นแล้วก็ สามารถทำได้สำเร็จนะครับ
ตอนนี้ยังหอบอยู่เลยใช่ไหม
เหนื่อย ยังหายใจได้ไม่เต็มปอดเลยนะครับ
ชอบไอ้ที่เตะบอลอ่ะเพราะเราชนะผู้ชายสองคน
เฮ้ย เฮ้ย พี่เข้าไป
ในใครบอกว่าเล่นไม่เป็นอันนี้ยอม
อันนี้ยอมเลยอยากติดเสื้อเลย
อันนี้
ตัดเสื้อออกด้วยนะ <laughs> เหนียนชอบกิจกรรมสุดท้ายมากที่สุดไม่ได้ชอบอะไรนะตอนแรกกับพายชิวๆกินลมชมวิวทีมงานบอกอีกนิดเดียวแซงแล้วอีกนิดเดียวแซงแล้วเราก็แบบเชื่อใจทีมงานอีกนิดเดียว
เหนื่อยดี
จนตอนหลัง <laughs> ไม่ไหวแล้วลุกไม่รอดเลย นะครับก็ขาสั่นจริงกิจกรรมมีเยอะมากนะถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาอย่างเงี้ยมีเพื่อนๆนะครับ
ขาสั่น
ใช่ใช่
ก็มันมีแบบ บัตร all day อย่างเงี้ยสามารถเข้ามาเล่นได้เพราะกิจกรรมเยอะมากแต่ว่าก็เตรียมร่างกายมาให้พร้อมซะหน่อย
พักผ่อนให้เพียงพอด้วย
ใช่
ว่าใช้กิจกรรมใช้แรงเยอะมากซึ่งพี่เข้าใหม่จริงๆแล้วเป็นเทรนเนอร์อยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็น่าจะดูแลพี่นายดูแลเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากรู้ว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งสองคนแบบดูแลสุขภาพมาอย่างไร
ใช่ครับ เท้าความไปตอนเด็กๆก่อน
เท้าคาง
เท้าความ
เท้าความ
เฮ้ยไม่เฮ้ย
เฮ้ย
ก็คือเราอะครับเป็นคนที่แบบมีนิสัยชอบกินตั้งแต่เด็ก
อืม
เนาะแต่ว่ากิจกรรมตอนเด็กเนี่ยคือเรามีทั้งออกกำลังกายทั้งเล่นกับเพื่อนแข่งกีฬาอะไรเงี้ยครับ
อืม
activity ในชีวิตเต็มไปหมดเลยมันทำให้เราสามารถกินได้โดยที่ร่างกายเราก็ไม่ได้อ้วนขึ้น
ครับ
นะครับแต่ว่าพอโตขึ้นเนี่ยด้วยหน้าที่การงานด้วยอะไรเราไม่สามารถจัดเวลาในการออกกำลังกายได้
อ่าฮะ
แต่ว่านิสัยการกินเดิมเรายังอยู่มันเริ่มส่งผลให้เรามีเขาเรียกว่าหุ่นที่อ้วนขึ้น
อืม ครับ
สุขภาพที่แย่ลงอะไรเงี้ยครับผม
ซึ่งจริงหลายหลายหลายแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก่อน
ต่อซึ่งจริงๆหลายๆคนเนี่ยเข้าสู่วัยทำงานเนาะเราเองก็ไม่ได้เป็นนักกีฬาไม่ได้ไลฟ์สไตล์มันก็เปลี่ยนการกินเหมือนเดิมอย่างเงี้ยมันก็เกิดการสะสมขึ้นเหมือนเนียนตอนเด็กเหมือนกันมันก็คือการสะสมขึ้นเวลาเราเข้าสู่วัยทำงานเนาะและพี่นาครับก่อนหน้านี้ดูแลตัวเองยังไงบ้าง
ก่อนหน้านี้ไม่เคยดูแลตัวเองเป็นคนชอบกินตั้งแต่เด็กอยู่ละเหมือนแบบกินจนเพื่อนอะแซวขออนุญาตเสียงในฟิล์มนะแบบว่า
ครับ แปลว่า
มึงมีสองกระเพาะป่ะแบบอีกกระเพาะหนึ่งคือกระเพาะพิเศษหรือเปล่าทำไมแบบมึงกินเก่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่าวัสดุของหวาน
ใช่ใส่ของหวานใส่ของคาวอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยก็กินกินกินมาเรื่อยๆเนาะแล้วเราไม่ได้คิดที่จะแบบว่าดูแลสุขภาพอยู่แล้ว
ครับ อืม
แต่ทีเนี้ยเราอะมีไอดอลแล้วก็แบบว่าแบบอยากหุ่นเหมือนเขาอะแล้วเราอะก็มีความเข้าใจมาว่าแบบว่าถ้าสมมุติว่าเราอยากหุ่นเหมือนเขาอะ
อ่า
เราจะผอมเหมือนเขาเราต้องกินน้อยกว่าเดิม
อ่า อ่าเพื่อจะได้มีหุ่นเป็นเขา
ใช่แต่เราอะไม่รู้จักวิธีดูแลตัวเองวิธีลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
ครับ
งดอาหารเลยตัดข้าวเย็น
อืม
เหมือนเดิมใช่ใช่ใช่
โอเคใช้วิธีในการตักข้าวเย็น แล้วพี่ข้าวใหม่ครับเหตุผลที่ทำให้เราดูแลสุขภาพอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเพราะว่าดูแลมาก่อนหน้านี้ไง
ใช่ครับ
ใช่ไหมอีกครั้งหนึ่งมันคือเหตุผลอะไร
ก็หลังจากที่เรามีหุ่นที่พังไปแล้วคืออ้วนไปแล้วนะครับได้ไปเป็นเทรนเนอร์ประจำฟิตเนสแห่งหนึ่งในจังหวัดลำปางเนาะ
ครับ อืม
ก็ตอนนั้นนะครับเราเข้าไปด้วยที่หุ่นเราไม่ดีอ่ะ ด้วยวันหนึ่งอ่ะเราได้ยินคำพูดลูกค้าคนหนึ่งเขาประมาณว่าเฮ้ยเทรนเนอร์ที่นี่ทำไมหุ่นเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยเมื่อมี point ตรงนี้เข้ามาเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากพิสูจน์ตัวเองให้เขาเห็นแล้วว่าจริงๆเราก็ทำได้อย่างแรกคือการทำอาหาร clean ทานเองแล้วก็เพิ่มการออกกำลังกาย ต่อวัน
ครับ
ด้วยระยะเวลาที่เราทำงานอยู่แล้วครับเราอยู่ในฟิตเนสอยู่แล้วอย่างต่ำ8ชั่วโมงแน่นอนใหม่ก็จะแบ่ง part การออกกำลังกายคือตื่นเช้ามา weight training ก่อนเลย
ครับ
นะครับแล้วก็กลางวันเนี่ยหลังจากทานข้าวเสร็จก็ weight training อีกรอบนึงหลังเลิกงานประมาณ4 ทุ่มก็ cardio อีกชั่วโมงหนึ่ง routine ประมาณนี้ครับประมาณ2ปี
แล้วนี่ก็เลยกลับมาดูแลตัวเองออกกำลังกายวันละ 2-3 ชั่วโมงเตรียมอาหารประมาณกี่ชั่วโมงนะครับ
ใช่ครับ ตอนเตรียมครับใหม่จะไปซื้อของก่อนตอนเย็นหลังเลิกงานนะครับแล้วก็เตรียมทุกอย่างเลยทำทุกอย่างใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมง
3 ชั่วโมง
ตั้งแต่ล้างหั่นปรุงนะครับแล้วก็ใส่กล่องไว้เป็นเสิร์ฟเป็นเสิร์ฟ
ครับ
แล้วตื่นเช้ามาก็เอาเวฟกินเอา
พี่บอกว่าออกกำลังกาย3ทำอาหาร3ตอนนั้นสตาร์ทที่น้ำหนักเท่าไหร่ครับพี่
ก็ตอนที่เข้ามาเป็นเทรนเนอร์ใหม่ๆครับน้ำหนักสตาร์ทอยู่ที่119
119 ใช้เวลาในการดูแลอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
กี่เดือนกี่ปีครับ
หลังจากเริ่มวางตารางให้ตัวเองครับระยะเวลา2ปีเนาะ
2 ปี
ใช่ 2ปี
จาก119เป็นเท่าไหร่ครับ
เหลือ113
เหลือ113 2 ปี6
ใช่ครับ
กิโลกับ 2 ปี
อ่าฮะ ใช่ครับ
แสดงว่าปีหนึ่ง3 กิโลซึ่งตอนนั้นพอใจในผลลัพธ์ไหม
ก่อนที่เราเริ่มสตาร์ทที่119อ่ะคือมันจะเพลียๆกลมๆหน่อย
อืม
อันนี้มันเริ่มเข้าที่ขึ้นก็จริงแต่ว่ามันใช้คำว่าหุ่นดีไม่ได้ใช่ครับ
ครับ แต่ก็ในระยะเวลา2 ปี
ใช่ครับ2ปีนานนานอยู่นะ
นานอยู่ <laughs> ก็นานอยู่นะ
นานอยู่
<laughs> งั้นกลับมาที่พี่หน่ายหนึ่งพี่หน่ายบอกว่าตอนนั้นคืออยากหุ่นเหมือนไอดอล
ใช่
ก็เลยเริ่มอดอาหารตอนนั้นเนี่ยเริ่มที่น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
อู้ตอนนั้น68เลยคือบอกตั้งแต่ต้นเนาะที่บอกว่าชอบกินแล้วอดอาหารอ่ะ
ครับ อืม
มันก็ไม่มันทำได้ไม่นานไง
ไม่ happy
ใช่ มันไม่ happy เลยก็เลยแบบว่ากลับมากินเหมือนเดิม
นะครับ
จนจังหวะที่แบบว่ามีพี่รู้จัก
อืม
เขาชวนไปออกกำลังกายเข้าฟิตเนสเขาบอกว่าไปเป็นเพื่อนพี่หน่อย
ครับ อืม
แล้วพี่เขาอะออกค่าฟิตเนสค่าอะไรให้หมดเลยนะ
พี่คนนี้นะครับ
ไม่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 
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ตอนนั้นยังไม่รู้จักกัน
อ๋อโอเค
<laughs> คือเขาบอกว่าเนี่ยไปเป็นเพื่อนหน่อยเดี๋ยวพี่ออกให้หมดเลยแต่เราอะไม่ชอบออกกำลังกาย
ครับ อ่า
แต่เราชอบของฟรี ไปค่ะ
ก็เลยไป
<laughs> ก็เลยไปเป็นเพื่อนเขา
ฮะของฟรีก็มีผล
<laughs> ใช่ใจง่ายโดนลากไปไหนไปหมดเลยอ่ะ
ครับ โอเคเข้ายิมนานไหมครับตอนนั้น
เข้ายิมนานไหมประมาณ2 ปี
ก็คือมีเทรนเนอร์ดูแล
ใช่
ดูเรื่องอาหารด้วยไหมครับดูเรื่องอาหารด้วยการออกกำลังกายด้วย
ใช่ใช่ ใช่เหมือนเขาจะแบบวางตารางการกินมาให้เลยว่าวันเนี้ยกินเท่าไหร่
อ่ะฮะ
ใช่แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องกินตาม
เออต้องถามเทรนเนอร์สิ
ต้องถามเทรนเนอร์แหละ
ทำไมเขาถึงวางแบบนั้น
โอเค มันจะเป็นการทำให้เขากินให้เพียงพอต่อโปรแกรมที่เราจะซ้อมให้เขาวันนี้ อย่างถ้าวันนี้เราซ้อมหนักแต่ว่าถ้าลูกค้าเรากินไม่พอกินไม่ถึง
อืม ครับ
การออกกำลังกายก็จะมีผลข้างเคียงสูง หรือว่าเสี่ยงต่อการบาดเจ็บ
อ๋อพอเราต้องยกหนักออกกำลังกายหนัก
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ
มันอาจจะไม่เพียงพอทำให้แบบ ไม่มีแรงได้
ใช่ไม่มีแรง การไม่มีแรงก็มาเอฟเฟกคือมันเหมือนเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดอาการบาดเจ็บให้ลูกค้าครับเพราะว่าการยก
ครับ
weight training ครับไม่ใช่ว่าการแค่เราดันน้ำหนักจากจุด A ไปถึงจุด B
ครับ
เราต้องออกแรงในการ control ด้วย
อืม
บังคับทิศทางไม่ให้องศามันเปลี่ยนใช่ครับเพราะถ้าองศาเปลี่ยนนะครับ ความเสี่ยงในการเกิดอาการบาดเจ็บก็จะเยอะขึ้น แล้วก็ถ้าเจ็บปุ๊บเราก็ไม่สามารถออกกำลังกายต่อได้
อืม
คือต้องพักฟื้นเสียเวลาอีกเจ็บตัวอีกใช่ครับ
โอเค อ่า ซึ่งการกินไม่เพียงพอเนี่ยมันทำให้การ recovery มันไม่ถึงด้วยทำให้เราเนี่ยหายช้าหรือว่าแบบกล้ามเนื้อมันอาจจะไม่ได้แบบอย่างได้ที่เราต้องการหรือผลมันแตกต่างเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับมันมีความเชื่อ ผมใช้คำว่าความเชื่อผิดๆแล้วกัน
ครับ
การพัฒนาของกล้ามเนื้อครับไม่ได้อยู่ในฟิตเนส นะครับ การพัฒนาของกล้ามเนื้ออยู่ที่ตอนที่เรานอนหลับ ซึ่งตอนที่เรานอนหลับครับ
อืม
ร่างกายเขาจะเอาสารอาหารที่เรากินในวันนั้นแหละ
ครับ
เข้ามา recover ร่างกายตัวเองซ่อมแซมแล้วก็เสริมสร้างกล้ามเนื้อ
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราออกกำลังกายหนักๆเป็นการทำลายกล้ามเนื้อ
ครับ
สร้างให้เกิดรอยฉีกนิดๆบนกล้ามเนื้อ
อืม
นะครับ
ตอนนี้ง่วงเลยเนี่ยอยากพักผ่อน จะได้สร้างกล้ามเนื้อ
ใจเย็น
สร้างกล้ามเนื้อ
ที่เนี่ยได้ยินมาเนาะจริงๆเราออกกำลังกายหรือเราดูแลตัวเองเนี่ยมันจะมีคำว่า cheat day cheat day ในความหมายพี่เข้าใหม่
ก็ในความหมายของเทรนเนอร์ก่อนเนาะคำว่า cheat day ครับคือมันเป็นการ
เทรนเนอร์ครับ
relax ร่างกายสำหรับคนที่อยู่ในตารางการลดน้ำหนักอะครับซึ่งมันต้องทำในระยะเวลานานๆกินอาหาร
ครับ
clean 3 มื้อทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับร่างกายเครียดตัวเราเองถ้าทำทุกวันที่อะไรที่มันไม่ใช่เราเราก็เครียดเหมือนกันเพราะฉะนั้นคำว่า
อืม
cheat day ก็เลยเกิดขึ้น มันจะเป็นวันที่เราสามารถทานอะไรก็ได้ที่เราอยากกินเหมือนเป็นการปลดปล่อยนะครับแต่
อะไรก็ได้เลย
อะไรก็ได้ครับปริมาณเท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่าหลาย ๆ คนที่เขาไม่ประสบความสำเร็จในการดูแลตัวเองอ่ะเขาจะตกหลุมพรางตรงนี้เยอะหมายยกตัวอย่างให้ฟังเนาะสำหรับคนที่เขา diet มาตลอดอะครับ
ครับ
มันจะมีค่าที่เรียกว่าค่าแคลอรี่ ถ้าเรา diet ตลอดจนค่าแคลอรี่ของเราครับติดลดไป 7,700 กิโลแคลอรี่น้ำหนักเราจะลดด้วยมวลไขมัน
อืม
1 กิโล เป็นทางกลับกันถ้าเรา cheat day ครับแคลอรี่ที่เราได้มาในปริมาณมากๆอ่ะมันเกิน 7,700 กิโลแคลอรี่แน่นอนน้ำหนักเราขึ้นด้วยมวลไขมัน 1 กิโลหรือบางทีอาจจะมากกว่านั้นก็ได้ หลายๆ คนเลยไม่ประสบความสำเร็จในการที่ดูแลตัวเองแล้วก็มี cheat day เข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง cheat day ให้มี limit
ครับ
ครับผม
อาหารใน6วันแล้วเนี่ยเราก็บางทีเราไม่ได้ clean อยู่แล้วตอนนี้โดน cheat day ก็อีกมันทำให้เลยผลลัพธ์มันไม่ได้แบบ
ใช่ใช่
อย่างที่ได้ต้องการใช่ไหม
ใช่ครับ เหมือนก้าวหลังสองก้าวหน้าสามเนี่ย
อืม อ่า
จากที่ผอมลงเข้าใจว่าผอมลงแต่จริงๆแล้วอ้วนขึ้น
93 ครับ ก้าวไปก้าวมาก็ไม่ไปไหนเนาะ
คือจริงๆอะระหว่างที่อยู่ฟิตเนสเนาะ
ครับ
เหมือนหุ่นเราอะเริ่มเปลี่ยนแล้วสัดส่วนเราเปลี่ยน
อืม
ใช่
จากน้ำหนัก68กลายเป็นเท่าไหร่
เหลือ65 2 ปี
โอเค ประหยัดเรื่องของน้ำหนักกันทั้งคู่เลย
ใช่
<laughs> อันนี้แซวนะครับจริงๆน้ำหนักมันไม่ได้บ่งบอก
<laughs> อืมอืม
ทั้งหมด นะครับซึ่งโดยสรุปก็คือสารอาหารเนี่ยสำคัญไม่ว่าจะออกกำลังกายหรือไม่ออกกำลังกายก็ควรกินสารอาหารให้ครบ5หมู่ส่วนของพี่นานเนี่ยเทรนเนอร์จัดตารางการออกกำลังกายให้การกินให้และมีความแตกต่างจากการที่เข้ามาอยู่ใน community นี้ยังไงบ้าง ครับ
คือก่อนหน้าเนี้ยเคยอดอาหารมา เออแต่อันเนี้ยมันไม่ต้องอดอาหารอะมันกินครบสามมื้อเลย
อืม
ใช่แล้วก็เหมือนมันใช้ได้ชีวิตประจำวันเราอะคือง่ายเลย
ครับ
ใช่แล้วก็ไม่ต้องออกกำลังกายเพราะว่าเราไม่ชอบออกอยู่แล้วเออใช่มันก็แบบตอบโจทย์
และสำหรับพี่ข้าวใหม่นะครับความแตกต่างระหว่างก่อนหน้านี้ กับตอนนี้ที่อยู่ใน community มันแตกต่างยังไงบ้างพี่
ต่อไปคำถามดีกว่า ออกกำลังกายวันละ2ชั่วโมงกว่า3ชั่วโมง เตรียมอาหารอีก3ชั่วโมงเราว่ายากไหม
ยากมาก
แต่ว่าหลังจากที่เข้ามาใน community เนี่ยครับ ทุกอย่างง่ายไปหมดเลย ไม่ต้องจัดเวลาออกกำลังกาย
ยังไงครับ
ไม่ต้องเตรียมอาหารเอง เพราะใช้เวลาไม่ถึง5นาทีเราก็สามารถกินอาหารของโปรแกรมได้ละ
ครับ
และที่สำคัญคือสารอาหารมันครบ มากกว่าที่เราไปเตรียมเองอีก แต่ว่าแคลอรี่ที่มันให้ครับ คือมันน้อยมาก
ไม่ต้องเสียเวลา6ชั่วโมงสารอาหารก็เยอะกว่า
ใช่ครับ
แค่นี้มันก็ง่ายแล้วนะเอาละครับถึงจุดที่พีคที่สุดของรายการแล้ว
โอ้โห
ยังนะครับจากน้ำหนักสูงสุดของพี่ข้าวใหม่ตอนนั้นน้ำหนักกี่โลครับ
เริ่มต้นนะครับ ตอนพีคสุดในชีวิต 119 กิโล
119ตอนนี้แหละครับ
ตอนนี้เหลือ 85 ครับ
ลดไปทั้งหมด
34 กิโลครับผม
34กิโล
กอรี่กอรี่กอรี่
ก็เลยก็เฮ้ยนะครับ
<laughs>
แล้วพี่นา ตอนสูงสุดตอนนั้นน้ำหนักกี่โลครับ
68ค่ะ
ตอนนี้แหละครับ
เหลือ51ค่ะ
ลดไปทั้งหมด
17โล
17กิโล
เลขเร็วมาก
รวมกันทั้งสองคนทั้งหมด
51 กิโล
51กิโลเย้ เหมือนเอาพี่น้อยหนาออกไปหนึ่งคนโอ้โห
ออกไปเลย
กลับมาก่อน <laughs> กลับมาก่อน
เอามาก่อนนะครับก็ ก่อนจากกันนะครับก็จะมีของนะครับเป็นพิธีกรเป็นการฝากก่อนนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยต้องฝากก่อนนะครับข้าวพี่ข้าวใหม่กับพี่นาเนี่ยดูแลสุขภาพตอนนี้เนี่ยโหสุขภาพดีหุ่นดีกันเยอะมากมีอะไรอยากจะฝากให้กับคน ผู้ชมทางคอนโดมิเนียมและก็บ้านบ้างนี่
โอเค มาแนว built-in เลยครับ ก็นะครับอยากจะฝากคือความฝันของคนที่ป่วยครับ มีแค่อย่างเดียวเอง คือเขาแค่อยากหายอ่ะ แต่สำหรับคนที่สุขภาพดีครับ เขามีความฝันเป็นร้อยเป็นพันเลยที่เขาอยากจะทำให้มันสำเร็จ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือสุขภาพของคนนี่แหละนะครับ
คนลุกสู้ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมโหคมมากเลยนะ
อันนี้คมอันนี้อะไร
และพี่นาครับ
ผมขาย
สำหรับคนที่อยากจะดูแลสุขภาพลดน้ำหนักฝากอะไรถึงเขาหน่อย
อยากดูแลสุขภาพคือฝากเรื่องของวิธีการละกันเนาะ แบบว่าถ้าสมมุติว่าเราอะรักในวิธีการของมันไม่ว่าจะแบบดูแลสุขภาพหรือลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเรารักวิธีการมันอะมันจะสามารถทำให้เราอะ ทำอย่างเงี้ยไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆได้แล้วสุขภาพมันก็จะแบบแข็งแรงขึ้นใช่
เพราะการดูแลสุขภาพไม่ใช่แค่วันนี้ แต่คือตลอดไปนะครับ
ตลอดไปใช่ครับ
แต่วันนี้เรามีของนะครับที่จะให้กับพี่น้อยนากับพี่ข้าวใหม่ด้วย
โอ้โห
1 2 3
ใครรับ
ไอ้โดนแย่งอ่ะ <laughs> นะครับก็ขอมอบเสื้อพันโล No Fat ให้กับพี่น้อยนาและพี่ข้าวใหม่ด้วย
ขอบคุณครับ
สำหรับทุกคนนะครับก็เนี่ยก็อยากจะมีของฝากเหมือนกันนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับพันโล No Fat <laughs> โอเค <laughs> คอมเมนต์มาด้วยนะครับ และเจอกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับทุกคน เจอกัน นี่ พี่เข้าไปพี่เข้าไป พี่เข้าไป
เก่งจังเลย ตอนพายเรือเก่งอย่างนี้ว่ะ
อย่างนี้เลย โดนรับน้อง น้ำตาลตก ขอน้ำตาลเยอะๆนะ EP หน้า แต่น้ำตาลไม่ดีต่อสุขภาพไม่ได้
สนับสนุนโดยลดง่ายได้หุ่นปัง by Young Solution Body.